สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกหูทุกคนนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกนะครับลูกตัวแม่สองโคมนะครับมาอยู่กับพ่อสีครับสวัสดีครับพ่อสีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเพิ่นจับงัวอยู่ครับมาจากบ้านหนองไข่นกนะครับเนาะ
ครับ
บ้านหนองไข่นกครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับนำงัวมาให้พี่จ่ารีวิวให้สองโคมนะครับแต่ว่าครับบ่มีแดดหรอกครับยืนทากันกระโดนพอสมควรเนาะพอเนาะ
ครับ
มันครึ้มนะครับครึ้ม กะเอานะครับสองโคมราคาหลักสามทั้งสองโคมครับพี่น้องครับมาจาก อ่าพุ่นละครับอุบลพุ่นละอ่าบ้านอยู่แถวอำเภอม่วงม่วงสามสิบนะครับบ้านหนองไข่นกนะครับอ่าเดี๋ยวก็จะเริ่มจากแม่ลูกนะครับตอนหนาพี่น้องก่อนนะครับลูกงามงามพี่น้อง
น้องไข่นก
นะครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกไว้มั่นสี่เดือนนะครับ นี่แม่กระสมเรียบร้อยแล้วครับโคมแรกพ่อสีเปิดได้ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดสามหมื่นเก้าครับ
อ่าเปิดไปนะครับห้องไว้สามหมื่นเก้านะครับนี่คือราคาห้องเด้อพี่น้องต่อรองกันได้อยู่หรอกครับแม่สูงได้ครับพ่อ
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับงัวลูกได้แล้วครับ
ครับบวกลบ
งัวลูกได้พอครับ
งัวลูกสองลูกสอง
ลูกสองยืนเนาะ
ครับ
นะครับแม่ก็สมเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สมได้จักมือแล้วครับ
เพิ่นสมสิเข้าเดือนแล้วครับ
สมสิเขาเดือนแล้วนะครับสามหมื่นเก้านะครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับพี่น้องอ้วนๆนะครับยังไม่ทันได้สนเข้าครับไว้มันสี่เดือนเนาะพอเนาะ
ครับ
นะครับจมูกดำคีบหูดำครับอ้วนควันจับอยู่หมองนางทับ ผูกเชือกไว้ครับเอาลงมาไทย นะครับ แม่สูงร้อยเจ็ดนะครับ งัวลูกสองยืนสมได้ที่เขาเดือนแล้วครับสมโตเนาะพอเนาะ
ครับ สมโตว่ามันแดงครับ
ครับสามหมื่นเก้าครับห้องพี่น้องต่อรองได้ ส่งปีกะร้อยกิโลเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่เพิ่น เชื่องดีครับพี่น้องเชื่องดี อ่ะจมูกสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงนะครับพี่น้องครับ นี่ใบหูกะบ่ฉีกบ่แหวงครับ มันก็เขียวเอียงดีแท้ แดดก็บ่มีละอ่ะสามหมื่นเก้าสมที่เข้าเดือนหนึ่งนะครับค่าทุกค่าถอนพอประกันให้จักมือครับ
เดือนหนึ่งครับ
ให้เดือนหนึ่งอีกแล้ว <laughs> นะครับค่าทุกค่าถอนพอสีประกันให้เป็นเดือนเด้อพี่น้องนะครับสิบห้ามือบ่พอ
ครับ
พอจัดให้เดือนเลยนะครับกีบเล็บกว่าเท่าปกติครับนุ่มแม่กับซีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับ
นะครับลูกเพิ่นงามอ๋อลูกงามเนาะพอเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องหนังหนาดีค้นเหียนดีครับลูกสาว ใบสี่เดือนครับแม่สมแล้ว อาจจะซื้อสองในสามก็ได้นะครับ เพศเพิ่นลูกเพิ่นกับเพศอมนะครับพ่วงหางดำแม่เพศดำพ่วงหางดำ เป็นชุดแรกครับ กูได้อยู่อำเภอม่วงกะขี่รถไปเบิ่งก็พอเพิ่นเด้อ <laughs> เดี๋ยวเมื่อวานเขาพอ
ครับ ครับ
เมื่อวานเขาอยู่บ้านนาแต่บ่
ว่านแล้วแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วอ๋อ
ครับ
นี่ครับ จีบเล็บขอเท่าครับพี่น้องน้ำลางลาบไปหอดนุ่มๆสีเต่าครับ โคมแหลก โคมที่สองกับราคาถือกว่านี้นะครับจังเบิ่งน้ำกัน อันนี้ดูเพิ่นงามสามหมื่นเก้าพันครับพอสีห้องไวเด้อพี่น้อง นะครับห้องซื้อๆครับโตโทรมาต่อเอาเบิง นะครับพอมันใจดีดอก งัวลูกสองนะพอเนาะ
ครับ
แม่กระสมแล้ว ขาทุกขาทอนประกันให้เป็นเดือนนะครับพี่น้องครับ เว้าทาแดดครับบ่มีแดด <laughs> อ่ะต่อไปครับกสิไปเบิงโคมที่สองครับพ่อสีครับอันนี้ครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกวัยประมาณสองเดือนครับพี่น้องแม่เพิ่นเป็นงัวโบดนะครับพ่อสีเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดสามหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่ะสามหมื่นเจ็ดพันนะครับแม่สูงอะไรครับพ่อครับ
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับ
นะครับงัวลูกสองนะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับสามหมื่นเจ็ดพันครับต่อรองได้ครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวเพิ่นครับลูกเพชรเมียครับ วัยประมาณสองเดือนนะครับคลิปหูดำจมูกดำครับ นี่พี่น้องนะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวโบดนะครับ งัวลูกสองแม่เพิ่นก็ยังมาทำผสมนะพอเนาะ
ครับยังอยู่ครับ
นะครับคลิปหูดำ
แต่ว่ามันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่ทันได้สม
อ๋อขึ้นแล้ว
ครับ
เขาแต่งให้เรียบร้อยครับจมูกสีดำครับคลิปหูดำ นะครับจมูกโบฉีกโบแวงครับงัวลูกสอง ส่งฟรีกะร้อยกิโลนะพอเนาะ
ครับ
ค่าทุกกระทอนประกันให้เป็นเดือน นะครับ ลูกสาวเพิ่น ลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมนะครับ นี่สังเกตจากหูเพิ่น แม่เพิ่นว่าโบด สีนวลๆนะครับ ขีบเล็บขอเท้าปกตินมกับสีเต้านมกับสีดำนะครับ อ่ะสนใจโทรมาหาพ่อสีได้สูงร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับ
นะครับ ขึ้นแล้วแต่ยังมาทำผสมครับ นมสีเต่าครับน้ำนมดีนะครับเพศดำพ่วงห้างดำเป็นโคมที่สองนะครับ ที่มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนำไปเลี้ยง นะครับสนใจโทรมาหาพ่อสีได้ครับ อยู่บ้านหนองไข่นกครับตำบลหนองไข่นกอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านใดอยากไปเบิ่งไปชมตัวจริงกะไปหาพ่อเพิ่นได้นะครับ นี่ประกันค่าทุกค่าทอนเป็นเดือนนะครับส่งฟรีร้อยกิโลทุกตัวเนาะพอเนาะ
ครับ
ครับพ่อสีครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้าๆแดดอาจสิบ่มีเด้อพี่น้องมันขึมมันลืมสลือนะครับมื้อนี้อ่ะสองโคมนะครับสามหมื่นเก้ากับสามหมื่นเจ็ดครับสนใจตัวใดโทรหาพ่อสีได้ หรือพี่น้องอยากแพ็คคู่กะราคาพิเศษที่เก่าเนาะพอเนาะ
ครับ
เที่ยวก้อนกับแพ็คคู่กะเป็นราคาพิเศษเลยครับก็พ่อสีนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อสีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ